ดู น้ำใสมากเลยเห็นปลาด้วยเยอะแยะเลยดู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 มันว่ายในน้ำ ดูดูดู นี่ยายๆทั้งหลายอยู่ข้างบน
แม่ทุกงานในนี่ไง
ไปดูกัน นี่นี่นี่อันนี้ของเฟิง มีอยู่มีกุ้ง
ทอดไปทอดมานี่ใบม่วงเนี่ย
มีปลา นี่ปลาอยู่ตรงนี้
เล่นน้ำนะเฟิร์น
เล่นคนเดียวเด้อหนาว
ทอดมาตายอีก โอ้โหคนจะโต
อ๋อนี่ของเขา
หัวหีเอี้ยก็ได้อีโดน หัวหีเอี้ย
เศษใบไม้
คนอีลุยคนอีลุย
มือโปรอยู่นั่น
กูพูดตั้งหนึ่งมึงก็ไปตั้งหนึ่งอีลุย
เนี่ยไปตัวจมไปตัว มาดูลูกออส นี่ตัวเบลเลอร์เลย เกิดมาเพิ่งเคยปะเคยหันเนี่ย
บ้านมึงบอกกินนี่เพิ่น
บอก
มันก็อย่างนี้คือกินพอ
นี่นี่นี่กุ้ง
คะแนนมึงกินกันน่ะ มึงอย่างนี้อย่าเจ็บกินตัว
อู้ ดู
อย่าเจ็บแอดนี่
นี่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 สองตัว
เพิ่งอย่าเจ็บกินพออย่างนี้
แบจิ้มดูแบมือดูบาทุเฉียวเคอเต่า
โล300ไปไหนอย่าเจ็บ
นี่นี่นี่ตัวจัดใหญ่นี่
โล 300 ไปไหน
เอ๊ะ
เออ
นี่นู่นนี่นู่นดินขวดเกล็ดขวดเกล็ดนี่ อู้กุ้ง
เต้นอยู่นี่นี่
สุกมาทอกทีเดียวกันน่ะไปทอกปุ่น
นี่ตัวน้อย
บอกมันบ่ใส่มึงก็ใส่เพ่กับใส่พุ่นเราก็
เดินไปเดินมา โอ้นี่กุ้งฝอย
หัวก็อี
โอ้นี่ดู
ปล่อยมัน
ดูดูดิเชียวถูดิ
ไหนไหนก็ดูปลา
นี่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 
โถ ว้า อุ้ย ผ่านเงาแล้ว
ดู ดูเนี่ยโอ้ โอ้ดูนี่เอ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้มีแผลหอยมั้งน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
หอยนี่
หอยหน้าอย่างนี้จะมีตัวมัน
นี่ตัวจัดไงนี่ไง นี่นู้นี่นู้นี่นู้สองตัวก่อนสามตัวก่อนนี่
ตัวน้อยนี่
นี่นี่เห็นตัว กุ้งนี่เห็นตัวนี่
หัวไปตีนหัวไม่ตีนอี หัวไปตัวมันน่ะ
โอ้กูจะเกี่ยมันแล้วอย่าตายนี่ดูดูดูอุ้ย กำคนเดียวเนอะ วะ เนี่ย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  กิ่มเชียงเอาวะนี่
ตายดา